สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูไดสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทของ Vespa นะครับ ของผมก็จะเป็น Vespa Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแต่จริงๆไดสตาร์ทเนี่ยมันจะใส่ ร่วมกับพวกร้อย ไอหนึ่งสองห้าแล้วก็ร้อยห้าสิบพวก Primavera Sprint อะไรเงี้ยแล้วก็ พวกตระกูลสามร้อยของ Vespa สามารถใส่ได้นะครับแต่ก็เป็นบางตัว ที่เป็น พวกนี้จะเป็นของรุ่นใหม่นะครับมันจะจะใส่ร่วมกันได้นะครับประมาณนี้ อ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ทุกคนดูนะครับ อ่าตัวนี้เป็นของเดิม เดิมของอ่าสปินนะครับ ของเดิมของสปินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ตัวนี้จะเป็นของอ่า Vespa ไอตัวสามร้อยนะครับตัวนี้ อันนี้ผมยืมของน้องมาใส่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ไดของ Vespa ไดแต่งที่เป็น ซี เอ็น ซี นะครับตัวนี้ก็เทียบสเปคก็น่าจะเป็นพวก คล้ายๆไดพวก X-Max พวก Forza นะครับมันจะใหญ่มากนะครับน้ำหนักเยอะนะครับแต่เดี๋ยวจะลองดูว่าจะแรงน่าจะแรงนะครับเพราะว่าน้ำหนักเยอะมาก ตัวนี้ แต่ทางร้านบอกว่าเจ็ดสิบยังไหวนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาพูดถึงแต่ละตัวนะครับตัวนี้ก็ อ่า เป็นของ ซี เอ็น ซี นะครับ เขาทำมาเป็นงาน ซี เอ็น ซี สวยมากเลยนะครับน้ำหนักเยอะก็ดูน่าจะแข็งแรงเฟืองก็ดูแข็งแรงนะครับ ฟันเฟืองเต็มมากนะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Vespa สามร้อยนะครับ ตัวสามร้อยซีซีก็สามารถเอามาใส่พวก หนึ่งสองห้าแล้วก็จะเป็นพวกสปิน Primavera พวกอะไรเงี้ยสามารถใส่ได้นะครับ ตัวนี้ก็แรงนะครับ ก็รถผมก็ สเปคเครื่องยนต์จะเป็นหกหกชักห้านะครับ ก็สตาร์ทแบบง่ายๆนะครับแบตก้อนเดียวนะครับ ถือว่าแรงนะครับซื้อเป็นถ้ารถแต่งแนะนำให้ซื้อเป็นไดของ ไดไดของตัวสามร้อยนะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับแรงด้วยนะครับ อ่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวเดิมนะครับไดเดิม ไดเดิมติดรถนะครับตัวนี้ หน้าตาก็คล้ายกันกับตัวสามร้อยนะครับ ตัวสามร้อยจะจะตัด ตัวนี้แต่ตรงตรงตรงนี้จะเป็น โค้งมนนะครับ ถ้าตัวหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้จะเป็นตัวสามร้อย หน้าตาก็คล้ายๆกันนะครับ ใช้ร่วมกันได้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ซี เอ็น ซี นะครับ เป็นน่าจะเป็นพวกของพวก X-Max Forza ที่แปลงนะครับ เขาก็ทำฐานชุดจับยึดใหม่ก็เป็น ให้มันตรงรุ่นกับ Vespa นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า แล้วแต่คนจะเลือกนะครับสำหรับคนที่ modify เครื่องยนต์ ลูกใหญ่ๆชักยาวๆเนี่ยจำเป็นต้องต้องเปลี่ยนไม่งั้นนะครับโม่ โม่โม่แตกแน่นอนนะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เอา ชุดสตาร์ทของ Vespa มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ถ้าเป็นได ซี เอ็น ซี ตัวนี้ครับ อันนี้ของเจ้าของแบรนด์นะครับ มีขายในออนไลน์นะครับ